รายการสาระน่ารู้กับสำนักงานป.ป.ช. ประจำจังหวัดกระบี่วันนี้เสนอตอน สินบน ภัยร้ายกระทบธุรกิจไทย ท่านผู้ชมครับในยุควิกฤตเศรษฐกิจที่ทุกองค์กรต้องเร่งหาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ การแข่งขันทางธุรกิจมีความเข้มข้นมากขึ้น กลายเป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นที่ทำให้เกิดการจ่ายใต้โต๊ะให้แก่พนักงานของรัฐ เพื่อแลกกับผลประโยชน์ทางธุรกิจ ซึ่งปัญหาการทุจริตและการติดสินบนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเฉพาะในยุคเศรษฐกิจฝืดเคืองเท่านั้น แต่เป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยมาอย่างยาวนาน คณะกรรมการป.ป.ช.ได้พัฒนากฎหมายและมาตรการที่จะทำให้การแก้ไขปัญหาการรับสินบนอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช 2561 มาตรา 176 เป็นการกำหนดความผิดฐานให้สินบนแก่เจ้าพนักงานของรัฐ โดยต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากกฎหมายจะเข้ามาช่วยปราบปรามกับผู้ที่ให้สินบนแล้ว กลไกที่สำคัญของกฎหมายอย่างหนึ่งคือ การสนับสนุนให้องค์กรมีมาตรการกำกับดูแล เพื่อให้การประกอบธุรกิจอย่างโปร่งใส และมีวัฒนธรรมองค์กรในการต่อต้านสินบนและการทุจริตอย่างแท้จริง คณะกรรมการป.ป.ช.ได้กำหนดหลักการป้องกันการให้สินบนขึ้นมาด้วยกันทั้งหมด 8 ข้อ เพื่อให้นิติบุคคลนำไปปรับใช้ได้แก่ 1. การป้องกันการให้สินบนต้องเป็นนโยบายสำคัญจากระดับผู้บริหารสูงสุด 2. นิติบุคคลต้องมีการประเมินความเสี่ยงในการให้สินบนเจ้าพนักงานของรัฐ 3. มาตรการเกี่ยวกับกรณีมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นการให้สินบนต้องมีรายละเอียดที่ชัดเจน 4. นิติบุคคลต้องนำมาตรการป้องกันการให้สินบนไปปรับใช้กับผู้ที่เกี่ยวข้องกับทางธุรกิจกับนิติบุคคล 5. นิติบุคคลต้องมีระบบบัญชีที่ดี 6. นิติบุคคลต้องมีแนวทางการบริหารทรัพยากรบุคคลที่สอดคล้องกับมาตรการป้องกันการให้สินบน 7. นิติบุคคลต้องมีมาตรการในการสนับสนุนให้มีการรายงานการกระทำความผิดหรือกรณีมีเหตุน่าสงสัย 8. นิติบุคคลต้องตรวจสอบและประเมินการใช้มาตรการป้องกันการให้สินบนอย่างเป็นระยะ ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nacc.go.th/abas ซื่อสัตย์ เป็นธรรม มืออาชีพ สำนักงาน ป.ป.ช. ประจำจังหวัดกระบี่